สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะฮะ วันนี้ก็ผมก็พาเพื่อนๆมาตกปลานะฮะ วันนี้มาออกใหม่ วันนี้ก็มาไม่ไกลนะทุกคน มาข้างบ้านนะ เพราะว่าบ่อนี้ก็บ่อข้างบ้านนะเพื่อน รู้สึกว่าบ่อนี้ผมเคยมาตกแล้วนะฮะ เคยได้ปลาปลาดุกนะแล้วก็ปลาสวายนะฮะ น่าจะรายเดือนนะเพื่อน บ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำขุ่นนะ น้ำขุ่นเพื่อนบ่อบ่อขุด บ่อนี้บ่อเก่ามาก เป็นบ่อเก่าบ่อแก่นะทุกคน บ่อเก่านะฮะ แต่ว่าบ่อนี่เป็นบ่อน้ำขุ่นเนาะ บ่อน้ำขุ่น ส่วนส่วนมากบ่อนี้มีปลาพวกปลาปลาดุกนะปลาดุก ปลาดุกแน่ๆมีแน่ๆปลาดุก แล้วก็มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะฮะ แล้วก็ปลาปลาสวาย ปลาสวายก็เคยได้นะเพื่อนบ่อนี้นะ แต่ว่าพวกปลานิลนะผมไม่เคยได้นะฮะ ก็วันนี้จะมาลองดูนะฮะ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าลมนะ ขี้เกียจไปที่อื่นนะทุกคน มันไกล ยังอ่าไม่อ่างเก็บน้ำของเต่านะฮะผม ถ้าไปก็มีตัวนะ แต่ว่ามันไกล วันนี้อยากจะลองดูนะ อยากจะลองตกข้างๆบ้านนะเพื่อน แล้วก็มาใช้สูตรเหยื่อ อ่าผ่าเหยื่อนะผ่าสูตรมาเอา ผ่าสูตรเอาเองนะ มาลองดู ว่าวันนี้ผมจะจะได้ปลาไหมทุกคน โดนแล้วครับเพื่อน มันปลาอะไรทุกคน อย่าหลุดนะเว้ย เอ้า เฮ้ย หลุดปะวะ อย่าหลุดนะเว้ยแต้มแรกทุกคน วิ่งยังไว มันจะเป็นปลาดุกวะ เปล่าวะ มันปลาดุกทุกคน มันใช่ปลาดุกเว้ย ไอ้กด <laughs> ไอ้กดครับไอ้กด ปลากดก็มี สวยพี่สวย โอ้โหสุดยอดครับแต้มแรกมาแล้วครับผม อืม ไอ้กดไอ้กดทุกคนไอ้กดครับปลากดครับ เดี๋ยวนะฮะทุกคน เดี๋ยวหาอนุญาตหากระชังแป๊บนึงนะ ก็แต้มแรกมาแล้วนะทุกคน เป็นปลาไอ้กดนะทุกคนไอ้กดไอ้กด โอ้ โอเคฮะ ตีไม่ไกลนะฮะเพราะคันคันนี่ใส่เอ็นมันสั้นฮะ ใส่ไปอีมันสั้นเพราะวันนั้นมันขาดไปทีนึงแล้ว ถือว่าโอเคทุกคนไม่วันนี้บอกเลยว่าไม่แห้วแล้วนะเพราะว่าได้ไอ้กดนะไอ้กด แปลกเนาะบอยยังมีกดด้วยแต่มาดูกันต่อครับผมว่าว่าจะได้อะไรเพิ่มไหม หากระดิ่งแป๊บนึง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อทุกคนตกทุ่นลอยนะ ดูสิ โอ้โห ตกทุ่นลอยนะเหยื่อหมดนะทุกคนแต่ว่าปลาติดประตัวนึงนะดูสิ อือหือ แสดงว่าลูกปลามันเยอะเข้ามาตอมเหยื่อนะ ตอมเหยื่อทุ่นลอยนะทุกคน โอ้โหเกี่ยวเบ็ดมา เกิน โอ้ยตายเถอะ เราต้องการปลา ปลาสวายนะเพื่อนโอ้ เดี๋ยวขอจะเปลี่ยนเหยื่อกันนะฮะอันนี้ นี่ครับทุกคนทุ่นลอยนะ ผมจะใช้เหยื่อธรรมดาแล้วก็ เกี่ยวนมปังนะใช้เบ็ดตัวเดียวนะทุกคน ใช้เบ็ดตัวเดียวนะครับแล้วก็เกี่ยวนมปังนะฮะ ลองดูนะทุกคน โอเค ตีกัน หวังว่า หวังว่ามีตัวนะทุกคนวันนี้ <coughs> เดี๋ยวขอเป็น สัก โอเคประมาณนี้นะมีดกว่า นะทุกคน โอ้ใกล้ไป ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ตีไม่ออก <laughs> ดูสิฮะ เอ้ยทำอะไรหรืออะไร จะจะกินใช่ไหม เออเออแป๊บแป๊บแป๊บดีไปให้ดีไปให้ดีไปให้ โอ้โหมึงนี่ก็เกิน แป๊บนึง แป๊บนึงดู <laughs> มันได้กินอยู่สองแผ่นแล้วนะ เก็บเก็บไว้ตกปลาบ้าง อ่ะไป พอแล้วไปเลย <laughs> ดูมัน โอ้ย เนี่ย กินดีๆ เออดูสิครับทุกคน มาขออาหาร อืม ท่าน่าจะอร่อยนะขนมปังเนี่ย แต่ว่าปลายังไม่กินเลย <laughs> โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วทุกคนทุ่นลอย ทุ่นลอยในปลาเข้าดีจริงๆเลยเนาะลูกปลาดูเนี่ย เกี่ยวรางมาอีกแล้วอ่ะ ตกทุ่นลอยนะดูเนี่ย เกี่ยวลูกปลามา แสดงว่าตรงนี้ลูกปลามันเยอะ โอ้ เป้าหมายของผมไม่ใช่ปลานี่นะ ปลาสวายนะทุกคน เผ็ดคิ้วเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมก็เปลี่ยนเหยื่อไปสองชุดแล้วนะฮะ ก็ ลมก็เริ่มมา ลมก็เริ่มมาแล้วนะแต่ว่า ยัง ตอนนี้ก็ยังได้ไปแค่แต้มเดียวเองนะทุกคน แต่ว่าขันหน้าดินก็กินไปแค่ตัวเดียวนะทุกคนแต่ว่ายังพอมีเวลานะครับ มาลุ้นกัน วันนี้ จะได้แหล่เพิ่ม โอเคครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะฮะผมก็เปลี่ยนเหยื่อครบไปสองชุดแล้วนะฮะ ถือว่าลมก็ค่อนข้างจะมาแรงอยู่นะทุกคนมาเป็นพักๆไม่รู้ว่า จะได้อะไรเพิ่มนะทุกคนต้องมาลุ้นกันนะฮะ ก็ เท่าที่ผ่านมาก็ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะแต้มที่ว่า ปลาอีกดหนึ่งแต้มนะทุกคน แล้วก็ปลาเล็กๆสองตัวนะไม่นับทุกคนเพราะว่านั่นมันเกี่ยวหลังมา <laughs> ก็ลุ้นกัน ก่อนจะกลับบ้านทุกคนจะได้อะไรเพิ่มนะ ก็พอมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อกันนะทุกคน เงียบเลยเนาะ <laughs> เหยื่อหมดไวๆ <laughs> นี่ฮะ อืมลมก็แรงเกิน ดูไม่ออกว่าไหนปลาตอดแล้วว่าลมพัด เฮ้ยคันนี้มันปลาตอดว่ะทุกคนจริงป่ะวะ ดูไม่ค่อยออกนะทุกคน เออพวกปลา พวกปลาทุกคน พวกปลาแน่นอน มันจะปลาทุกคน ปลาวะ ดูไม่ออกกับปลาเลยโหล ตายเชอะ ไม่อยู่ครับทุกคน แล้วก็อยู่ อ๋ออยู่ด้วยปลาแล้วเนี่ย ว้าวปลาอะไรเนี่ยปลาตะเพียน ตะเพียนหรืออะไรตะโขเฮ้ยตะเพียนเหรอ แล้วกระมัง <laughs> ดูไม่ออก เออมาแล้วครับเต็มที่สอง อืม สวยปีสวย เงียบกริบ ก็ เหยื่อดีทุกคนตีแล้วก็นอน <laughs> วันนี้เน้นขนมปังนะทุกคนเพราะว่าผม ผมมาเนี่ยผมวางปลาหนังเนาะปลาหนังพวกปลาอะไรนะ ปลาสวายปลาบึก ปลาเนี่ยมีนะปลาบึกใหญ่ทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้แบบแต้มที่สองแล้วนะทุกคนหมายถึงว่าปลาที่กินได้นะ ปลาที่กินได้ได้แต้มที่สองนะทุกคน ก็ถือว่าสนุกอยู่ ลมแรงนะทุกคนปลามันก็กินห่างตัวเนาะ บางทีปลามาตอด ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกทุกคนเพราะมันลมมันพัด ไปคันมันสั่นนะดูไม่ออกว่าปลากินเลยลมพัด วัดดวงเอานะทุกคน แต่ว่าคันใหญ่นะทุกคนคันเบสนะฮะคันเบส ตอนแรกผมมานะ ตอนแรกผมมาทุกคน ผมใช้ ใช้ทุ่นลอยนะตกทุ่นลอยทุกคน ตกทุ่นลอยไม่กินเลยทุกคน ก็เลยเปลี่ยนเป็นทุ่นลอยนะกลับไปตกหน้าดินนะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันว่าหน้าดินโอเคไหมนะครับ อืม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับตกปลามาตั้งแต่เช้านะ ตั้งแต่เกือบเก้าโมงเช้านะทุกคน ก็ปลากินไม่จัดเลยทุกคนลมก็แรง มันกินห่างตัวมากเลยปลา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงทุกคน ก็รอบนี้ก็สุดท้ายนะทุกคน เปลี่ยนเหยื่อรอบสุดท้าย บอกเลยเสียงกระดิ่งมาดัง ดูไม่ออก จริงๆนะว่าปลากินหรือ ปลากินหรือไอ้ลมพัด ดูไม่ออกจริง ตกปลาปลาไม่กินเนาะ <laughs> ไม่ใช่ไม่กินดิปลากินแต่กินไม่เยอะ ห่างตัวมากเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนทุกคน อันนี้ต้นมะขามเทศใช่ไหม นี่ฮะทุกคนเจออีกแล้วนี่ นี่ครับนี่ครับเก็บ น่าจะกินได้แล้วเนี่ย นี่ครับผมเนื้อมัน ต้องลองดูว่าเนื้ออร่อยไหม ขอแกะก่อนนะฮะ เอามีดออก โอเคแล้วก็เอามีดออก มันก็สุกไม่เต็มที่เนาะ นี่ครับผม อันนี้ไม่ค่อยดี ดีครับ มะขามเทศ อืมหวาน อืม หวานครับ อืมอร่อยทุกคน ต้องหายแกะ ยังมีลูกอยู่นะทุกคนยังไม่สุกยังไม่แก่พวกนี้ นี่ครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ เราจะให้ชมผลงานวันนี้นะทุกคน ก็ ไอปลาที่ปล่อยไปก็ไม่นับนะฮะปลาเล็กๆที่ว่าติดกับติดกับตะกร้อมา ผลงานวันนี้ นี่ไง นี่ครับผลงานวันนี้นะทุกคน สองแต้มทุกคน ไอ้กดนั่นแล้วก็ปลาตะเพียนเหรอ ใช่ไหมทุกคน มันไม่ใช่ปลาตะเพียนนะทุกคนปลาเลยเรียกไม่ถูกครับเพื่อน แต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยกดจำได้อยู่ชื่อมันไอ้กด โอเคทุกคนวันนี้เก็บเบ็ดกันนะฮะ ก็วันนี้นะทุกคนนะก็สนุกอยู่นะทุกคนเพียงแต่ว่าปลากินไม่จัดกินไม่ค่อยจัดนะทุกคนลมก็แรง ก็หมดเวลาพอดีนะ ก็วันนี้ก็ต้องขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะทุกคน ก็เราเจอกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย